สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เทรดทองยังไงให้ได้กำไรกันนะคะ เทรดทอง Forex เอ็กซ์ เอ ยู คืออะไร เทรดทอง Forex เอ็กซ์ เอ ยู คือการซื้อขายราคาทองคำที่มีอยู่ในตลาด โดยใช้ราคาทองมาพิจารณาการซื้อและขาย ถือเป็นตลาดที่มีวอลลุ่มสูงที่สุดในโลก สามารถทำกำไรได้เพียงเสี้ยววินาที แต่ก็ทำให้เราขาดทุนได้เช่นกัน ดังนั้นก่อนจะเทรดทอง ต้องมาดูกันว่าผู้ที่สนใจจะเทรดทองคำจำเป็นต้องศึกษาอะไร เพื่อให้ได้ทำกำไรจากการเทรดทองค่ะ วิธีทำกำไรจากการเทรดทอง Forex หนึ่ง ซื้อในราคาถูกและขายออกในราคาสูง ตามหลักการซื้อขายหุ้นทั่วไป เพื่อเอากำไรส่วนต่างของราคาทองคำ สอง ทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง โดยใช้สัญญาณแบบ ซี เอฟ ดี สาม วิเคราะห์ปัจจัยที่อาจส่งผลต่อราคาทอง เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ผ่านการตรวจสอบกราฟ เพื่อทำนายแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สี่ การวางแผนบริหารความเสี่ยงในการเทรด ช่วยลดความเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การขาดทุนจากการเทรดค่ะ ความสัมพันธ์ของทองคำกับปัจจัยต่างๆ ปัจจัยหลากหลายทางเศรษฐกิจและการเมือง มีความสัมพันธ์และส่งผลต่อราคา และความผันผวนของตลาดทองคำ ภาวะเศรษฐกิจ ในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูง หรือมีกำหนดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำ ผู้ลงทุนมักหันไปลงทุนในทองคำ เป็นผลให้ราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ภาวะเศรษฐกิจจึงเป็นปัจจัยหลักที่มีอิทธิพลต่อราคาทองคำ อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยมีผลต่อราคาทองคำด้วย คือเมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ราคาทองคำมักจะลดลง แต่ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยลดลง ราคาทองคำมักจะเพิ่มขึ้นค่ะ การเมือง การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ข่าวทางการเมืองที่ไม่แน่นอนหรือสงคราม ยังสามารถส่งผลต่อราคาทองคำ เนื่องจากทองคำถูกยกให้เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ในช่วงที่ตลาดอื่นๆ ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนค่ะ เทรดทองต้องอ่านข่าวทันกระแส เทรดทองต้องตามข่าวและทันกระแส เพราะเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดทอง คือการอ่านข่าวและเทรดตามข่าว ข่าววันไหนแรงวันไหนเงียบ ก็มีผลต่อราคาทองคำของวัน หลายคนมักใช้กลยุทธ์เข้าไวออกไว ซึ่งข่าวที่แรงที่สุดจนสร้างเอฟเฟกต์ต่อราคาทองคำมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ ข่าว Non-Farm จะเกิดขึ้นในทุกวันศุกร์แรกของเดือน โดยสามารถติดตามข่าวสารได้ทางบทวิเคราะห์ประจำวัน เพราะเรามีนักวิเคราะห์จากประเทศออสเตรเลียมาทำหน้าที่สรุปข่าวให้เทรดเดอร์ได้อ่านในทุกๆวัน เพื่อให้วันธรรมดาของคุณเป็นอีกวันที่สร้างรายได้ให้คุณค่ะ เทรดทองต้องเปรียบเทียบเงินดอลลาร์ในการเทรดทองในตลาด Forex เวลาคู่เงินที่ขึ้นมาจะใช้เป็น เอ็กซ์ เอ ยู หมายถึงราคาทองคำ โดยจะมีการจับคู่กับราคาสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก นั่นก็คือคู่เงินดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือเงินยูโร เอ็กซ์ เอ ยู อี ยู อาร์ แต่เทรดเดอร์มือใหม่ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของราคาทองคำกับคู่เงินที่ต้องเทรดด้วยนะคะ เพราะมันมีผลต่อการซื้อขาย ควรเลือกว่าคู่เงินไหนที่มีพฤติกรรมเหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ ตัวอย่างการเทรดทองคำใน Forex การเทรดทองคำอาจจะค่อนข้างซับซ้อน แต่ผ่านการสำรวจ ตัวอย่างการเทรดทองคำจะช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้น การวิเคราะห์พื้นฐานจากข่าวเศรษฐกิจ สมมุติว่าคุณทำการวิเคราะห์พื้นฐานเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลก คุณพบความไม่แน่นอนในสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา และคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะลดอัตราดอกเบี้ย ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้คุณคาดการณ์ว่า ราคาทองคำจะเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ การวิเคราะห์เทคนิค ทำการวิเคราะห์เทคนิคโดยใช้แผนภูมิเทรด ไลน์เทรด และดัชนี อาร์ เอส ไอ และพบว่าทองคำอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น และยังไม่เข้าสู่ภาวะที่เกิดการซื้อมากเกินไป Overbought คุณสามารถใช้เทคนิคนี้ในการวิเคราะห์การเปิดออเดอร์ซื้อ ซึ่งทำให้คุณมั่นใจเพิ่มเติมในการเทรดทองคำ การเปิดสถานะการเทรด ด้วยข้อมูลวิเคราะห์ทั้งสองอย่าง คุณตัดสินใจเปิดสถานะการซื้อ Long Position ในการเทรดทองคำ คุณสามารถจัดการกับความเสี่ยงโดยตั้งค่า Stop Loss ที่ระดับที่ถ้าราคาทองคำลดลง ถึงทำการขายทองคำออกไป และตั้ง Take Profit ที่ระดับที่ราคาทองคำขึ้น ถึงจะทำการขายทองคำออกไป หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแนวรับแนวต้านค่ะ การเลือกโบรกเกอร์มีผลต่อการเทรด คุณรู้หรือไม่ว่าโบรกเกอร์มีผลต่อการเทรดทอง ทั้งค่า spread และค่า swap ซึ่งเป็นผลต่อกำไรของคุณโดยตรง ดังนั้นก่อนการตัดสินใจเลือกโบรกเกอร์ ควรสอบถามถึงเงื่อนไขเหล่านี้ และทำความเข้าใจเรื่องระยะการฝากถอน และที่สำคัญต้องเลือกโบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาตเพียงเท่านั้น คำถามที่พบบ่อย หนึ่ง เทรดทองเหมาะกับใคร การเทรดทองเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหาทางป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจ ผู้ที่สนใจในการลงทุนระยะยาว และผู้ที่สามารถทนต่อการขาดทุนที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว สอง การเทรดทองคำมีความเสี่ยงอย่างไร การเทรดทองคำมีความเสี่ยงในการขาดทุน การเปลี่ยนแปลงราคาทองคำอย่างรวดเร็ว และการขาดแคลนของข้อมูลเพียงพอสำหรับการวิเคราะห์ สาม สามารถเทรดทองคำด้วยเงินเท่าไหร่ เงินที่ต้องการในการเริ่มเทรดทองคำจะขึ้นอยู่กับนโยบายของโบรกเกอร์ที่คุณเลือก แต่ส่วนใหญ่จะมีขั้นต่ำที่ค่อนข้างต่ำ เริ่มต้นจากเพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์ค่ะ สี่ ควรใช้วิธีการวิเคราะห์ไหนในการเทรดทองคำ ควรใช้วิธีการวิเคราะห์ทั้งพื้นฐานและเทคนิค การวิเคราะห์พื้นฐานจะช่วยให้คุณเข้าใจ เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก ในขณะที่การวิเคราะห์เทคนิคจะช่วยให้คุณคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงราคาในระยะสั้น ห้า ทำไมทองคำถึงเป็นที่นิยมในการเทรด ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ถือได้ว่าปลอดภัย ที่ผู้ลงทุนมักหันมาเมื่อตลาดอื่นๆ มีความไม่แน่นอน นอกจากนี้มันยังเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการทำกำไรของบริษัท ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการป้องกันความเสี่ยง
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ